Hi everybody uh, good afternoon หรือว่า good morning ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้ครูอัดอยู่เป็นช่วงเวลาเช้านะคะ เมื่อวานที่เราได้เรียนไปคือเรื่องของอะไรลูก คือเรื่องของ present simple tense ใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวครูก่อนที่จะเอ่อค้างไว้ในหลักการของการเติม s กับ es เดี๋ยวครูขอทวนก่อนนะว่าเอ่อโครงสร้างประโยคของ present simple tense เป็นยังไงนะคะเอาเดี๋ยว ดูไปเลยนะคะ ดูไปดูตามไปก่อน เดี๋ยวครูจะเริ่มทวนก่อนนะคะอ่าเมื่อวานเราพูดถึงการใช้ present simple tense นะคะว่าเราจะใช้กับเหตุการณ์ที่เป็นยังไงลูก กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นกิจวัตรหรือว่าเป็นเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ เป็นความจริงอ่ะเรามาดูโครงสร้างของ present simple tense นะคะ ประโยคบอกเล่าเมื่อวานคือ subject หรือว่าประธาน ตามด้วยคำกริยาช่องที่หนึ่งมีข้อแม้ว่าประธานช่องที่หนึ่งนั้นจะคำกริยาช่องที่หนึ่งนั้นจะต้องเติม s หรือว่า es เมื่อประธานเป็นอะไรบ้าง อ่ะชื่อคน สัตว์ สิ่งของสถานที่ he she it ยกเว้น I คนเดียวเหมือนกัน I ไม่ต้องเติม s หรือว่า es ใช่ไหมคะอ่าแต่ถ้าคำกริยาเนี่ยไม่ต้องเติม s หรือว่า es ในกรณีที่อะไรลูก กรณีที่เป็น I you we they จะไม่ต้องเติม s หรือว่า es ท้ายคำกริยานั้นๆนะคะอ่านี่โครงสร้างประโยคนะ ดูอีกรอบนึงประธานตามด้วยคำกริยา ช่องที่หนึ่งนะคะ tense นี้เราใช้ช่องที่หนึ่งเติม s หรือ es เมื่อประธานเป็น he she it ชื่อคนคนเดียว ชื่อสัตว์ตัวเดียวแค่นั้นนะคะ I you we they คำกริยาไม่ต้องเติม s หรือว่า es นะคะอ่าเมื่อวาน เมื่อวานเราเรียน adverb of frequency ไป ห้า คำ มันก็คือคำกริยาแสดงความถี่ว่าเราทำกริยานั้นบ่อยแค่ไหน เช่น ไปโรงเรียนสม่ำเสมอ เล่นแบดมินตันบ่อยๆ ไม่เคยไปประเทศสิงคโปร์อะไรพวกนี้นะอ่ะเรามาทวนก่อน คำแรกเลยคือคำว่าเอาอะไร always เป็นประจำสม่ำเสมอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ครูขอทวนแบบเร็วๆนะ ต่อไปคำที่สองอ่านว่า usually แปลว่าโดยปกติเกิดขึ้นเอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปลว่าโดยปกติ คำที่สามคำว่า often often แปลว่าบ่อยๆนะคะอ่า ต่อไปคำที่สี่คำว่า sometimes sometimes มี s เสมอนะคะ ไม่ว่าประธานจะเป็น I you we they หรือว่า he she it คำว่า sometimes เติม s เสมอ sometimes แปลว่าบางครั้งนะคะ อ่า ต่อไปคำสุดท้ายที่เราได้เรียนกันไปเมื่อวาน คือคำว่า never never แปลว่าไม่เคยเกิดขึ้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย เราไม่เคยทำอะไรเลย โอกาสมันก็จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า อันนี้สามเหลี่ยมที่เราจดไปเมื่อวาน เริ่มด้วย always เยอะที่สุด ต่อมาคือ usually แปลว่าปกตินะคะ ต่อไป often แปลว่าบ่อยๆ แล้วก็ sometimes คือบางครั้งไม่เคยเลย คือคำว่า never อ่า เมื่อวานครูค้างไว้ตรงนี้เดี๋ยวหนูจดต่อเลย หลักการเติม s หรือว่า es ท้ายคำกริยา กรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์บุรุษที่สาม เมื่อวานครูขึ้นให้ว่ามี he she it ใช่ไหม มีภูมิใช่ไหมอ่า มีชื่อคนด้วยนะคะ หนูอย่าหลงเอา s หรือว่า es เนี่ยไปเติมท้ายคำกริยาที่ประธานขึ้นต้นด้วย I U V D นะลูกนะ อ่า เรามาดูนะคะ หลักการเติมข้อแรกจดเลย ดอกจันตรงไหนที่ครูทำด้วยตัวสีแดง หรือว่าครูขีดเส้นใต้แสดงว่าครูจะเน้นให้มันเห็นว่าเป็นจุดที่สำคัญ ฉะนั้นหนูต้องใช้ปากกาแดงในการเขียนหรือว่าขีดเส้นใต้นะคะ เพื่อให้เห็นได้ง่าย อ่ะ ข้อที่หนึ่งกฎข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าคำกริยาทั่วๆไปเลยสามารถเติม s ได้เลย มาดูซิคำกริยาทั่วไปเช่นอะไรบ้าง เช่นคำว่า work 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 คำนี้คือทำงานนะคะ ถ้าประธานเป็น she เราก็เติม s ลงไปได้เลยกลายเป็น she works she works ใช่ไหมคะอ่าคำที่สองคำว่า eat eat คำนี้แปลว่าอะไรคะ กินหรือว่ารับประทานเติมอะไรได้เลย เติม s ได้เลย ขีดเส้นใต้นะคะ ให้เรียบร้อย อ่า ต่อไปคำที่สามคำว่า drink drink แปลว่าดื่มนะคะ อ่า อ่า drink แปลว่าดื่ม เติมอะไรได้เลย เติม s อ่า หนูดูนิดนึงคำว่า eat กับ drink มันต่างกันตรงไหน คำว่า eat ใช้กับอาหารที่เราเป็นไงลูก เราต้องเคี้ยว เราต้องใช้ช้อนใช่ไหมคะ อ่า เช่นก๋วยเตี๋ยว อ่า อ่า she eats เห็นไหมครูเติม s นะ she eats noodle เห็นไหมก๋วยเตี๋ยวต้องเคี้ยวใช่ไหม แต่ถ้าเป็น drink เนี่ยคือใช้หลอดใช้ดื่ม แปลว่าดื่ม เอ่อ ดื่มได้เลย เช่นครูบอกว่า เอ่อ สุดา อ่า ชื่อเชยนิดนึง อ่า ปีเตอร์ดีกว่าเนาะ ปีเตอร์ drinks orange juice Peter drinks orange juice เห็นไหม ปีเตอร์คนคนเดียว คำกริยาคำว่า drink นี่เติม s ใช้คำว่า drink เพราะว่ากรรมคือน้ำอะไรลูก น้ำส้มใช่ไหมคะ ใช้ดื่มนะ อ่า โอเค ข้อที่สองนี่มันจะยาวนิดนึงนะคะ คำกริยาลงที่ลงท้ายด้วย อ่า ตัวที่หนึ่งเลย s ตัวที่สอง s สองตัว ภาษาอังกฤษเรียกว่า double s ตัวที่สามคือ h h ตัวที่สี่คือ c h ตัวที่ห้าคือ x ตัวที่หกคือ z และตัวที่เจ็ดคือ O เอาใหม่ทวนใหม่ S double S พูดตามไปเลยนะ S double S S H C H X Z แล้วก็ O ถ้าคำกริยาลงท้ายด้วยตัวเหล่านี้ทั้งเจ็ดคำเนี่ยให้เติมอะไรคะ เติม es เอาเรามาดูตัวอย่างกัน เช่นคำว่า catch catch คำนี้ลงท้ายด้วย ch ที่ครูขีดเส้นใต้ แล้วก็ทำตัวสีแดง มันลงท้ายด้วย ch เติมอะไรคะ เติม es catch คำนี้แปลว่าจับ เขียนคำแปลไปด้วยแปลว่าจับนะคะ คำที่สอง go คำนี้บางคนคำว่า go คำนี้ขึ้นต้นด้วย g นะลูกนะบางคนอาจจะดูไม่ออกนะคะว่าตัวที่ครูเขียนตัวแรกคืออะไรคือตัว g g o go go คำนี้นะคะ แปลว่าไป มันลงท้ายด้วย o เหมือนกันเติม e e s กลายเป็น goes คำที่สาม kiss ลงท้ายด้วย double s เหมือนกันอ่ะถ้าลงท้ายด้วย double s เหมือนกันเราเติมอะไรได้เลย เติม es กลายเป็น kisses kisses คำนี้นะคะ แปลว่าจูบนะคะอ่าต่อไปกฎข้อที่สามอันนี้มันมีลงท้ายด้วย y นะลูกนะมันมีสองกรณีนะคะ เรามาดูทีละกรณีนะเอ่อการคำกริยาที่ลงท้ายด้วย y เนี่ยมันจะยากนิดนึง มันจะซับซ้อนนิดนึงนะ เอามาดูนะคะ กรณีที่หนึ่งเขาบอกว่าเอ่อลงท้ายด้วย y แต่หน้า y เป็นเอ่อสระสระในภาษาอังกฤษมี five five vowels มีห้าตัวด้วยกันได้แก่ A E I O U A E I O U ห้าตัว ถ้าหน้า y เป็นสระเราสามารถเติม s ได้เลย อ่ะลงท้ายด้วย y คิดตามครูเลย อ่ะว่าตัว y โยงไปหน้า y เป็นตัว o สมมุติเป็นตัว o อ่ะเราสามารถเติมอะไรได้เลย เติม s ได้เลยเอามาดูตัวอย่าง เช่นคำว่า buy คำว่า buy คำนี้แปลว่าซื้อนะคะ เห็นไหมครูขีดเส้นใต้ให้ดูว่ามันคือตัว buy ลงท้ายด้วย y หน้า y คือตัว u อ่ะครูเติมอะไรได้เลย เติม s กลายเป็น buys play คำนี้ใช้บ่อย play แปลว่าเล่นลงท้ายด้วย y หน้า y คือตัว a ซึ่งเป็นสระเติมอะไรได้เลยคะ เติม s ได้เลยเป็น plays ใช่ไหมอ่าคำที่สามคำว่า stay stay ลงท้ายด้วย y เหมือนกัน หน้า y เป็นตัว a เติมอะไรได้เลย เติม s stay คำนี้แปลว่าอยู่อาศัยนะคะ แปลว่าอยู่หรือว่าอาศัย อ่า เอาใหม่ ทวนใหม่ ถ้าหน้า y ครูปิดสไลด์ก่อน หน้า y หน้าลงท้ายด้วย y คำกริยาคำนั้นลงท้ายด้วย y แต่หน้า y เป็นสระคือ a e I O U ทำอะไรได้เลยคะ เติมอะไรได้เลย เติม s ได้เลย เอามาดูกรณีที่สอง แต่ถ้าหน้า y เนี่ยเป็นพยัญชนะ เมื่อกี้เป็นสระนะ อย่าสับสนนะ เมื่อกี้เป็นสระ อันนี้เป็นพยัญชนะ เราต้องเปลี่ยน y ตัวเนี้ย อ่า ไม่มีแล้วรูปของตัว y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม e s เอาใหม่ ถ้าหน้า y ไม่ใช่ a e i o u เราต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม e S เช่นคำว่า cry เห็นไหมครูขีดเส้นใต้ตัว R มันไม่ใช่สระ มันไม่ใช่ A E I O U มันคือ R เราต้องทำยังไงเปลี่ยน Y เป็น I แล้วเติม E S cry คำนี้แปลว่าร้องไห้นะคะ fly fly คำนี้แปลว่าบิน หน้า y เป็นตัว L ไม่ใช่ A I O U เปลี่ยน y เป็น I แล้วเติม E S กลายเป็น flies อ่า study คำนี้ใช้บ่อยแปลว่าเรียนนะคะ study ลงท้ายด้วย y หน้า y เป็นตัว d อ่า ต้องเปลี่ยน y เป็น I แล้วเติม e s นะคะ อ่า เรามาดูซิ ทีนี้ครูได้เอ่อครูได้สอนหลักการเรื่องการเติมการเติม s หรือว่า es ท้ายคำกริยานะคะ ทีนี้เรามาดูซิอ่าอ่า เรามาดูนะคะ อ่า เรามาช่วยกันคิดก่อนก่อนที่เราก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดเนาะอ่า บางคนก็เคยเห็นสไลด์ครูบ้างแล้ว อ่า เป็น Mister Black's daily routine routine คำนี้นะคะ หนูจดคำศัพท์ลงไปด้วยลูก อ่ะ จดคำศัพท์คำแรกก่อนคำว่า daily daily คำนี้แปลว่ารายวันนะคะ daily คำนี้แปลว่ารายวัน ต่อไป routines routine คำนี้แปลว่าอะไรลูก แปลว่ากิจวัตร เห็นไหม มันคือใช้ present simple tense นะ เพราะว่ามันเป็นกิจวัตรที่ Mister Black เนี่ยทำทุกวันเลย เอาเรามาดูซิอ่าเขาบอกว่า the alarm clock จุดจุดจุด time to get up อ่า the alarm clock คือนาฬิกาปลุก เป็นไงลูก นาฬิกาปลุกแค่เรือนเดียว เวลาเราเวลาเราตั้งนาฬิกาปลุกเราตั้งแค่เรือนเดียว แสดงว่าคำนามคำนั้นเป็นเอกพจน์คำกริยาต้องเติมอะไร เติม s เป็น ring คำว่า ring เนี่ยไม่ลงท้ายด้วย y ไม่ลงท้ายด้วย s s c h x หรือว่า o มันเป็นคำข้อที่หนึ่งเป็นคำกฎข้อที่หนึ่งคือคำกริยาทั่วไปสามารถเติม s ได้เลย อ่า ครูยกมาแล้วนะ เอาเขียนให้ครูด้วย เขียนทั้งประโยคเลยค่ะว่า the alarm clock ring time to get up เอาเขียนให้ครูด้วย เขียนเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะ แล้วก็เติมคำกริยาให้ถูกต้องนะคะ อ่า ข้อที่สอง Mister Black เนี่ยคือประธานคนคนเดียว จุดจุดจุด a cup of coffee คำว่า coffee คำนี้แปลว่ากาแฟ ครูบอกว่าเมื่อตอนต้นคำว่ากาแฟเนี่ยใช้ดื่มใช้ eat หรือว่า drink ใช้ drink ใช่ไหมอ่ะแต่ว่า Mister Black เนี่ยเป็นชื่อคนคนเดียวคำกริยาเติมอะไรได้เลยคำว่า drink เติม s นะคะอ่าเติม s ลอกไปด้วยนะคะ ทุกประโยคที่ครูขึ้นเลยนะ อ่า เป็นไงลูก Mister Black เนี่ยเป็นไงดื่มอะไรอ่า a cup of coffee คือกาแฟหนึ่งถ้วยหรือว่ากาแฟหนึ่งแก้วนั่นเองนะคะอ่าต่อไป he จุดจุดจุด some exercise เห็นไหมว่าประธานคือ he อ่าประธานคือ he ข้อนี้ครูต้องการให้เติมคำว่า do หนูดูนะคำว่า do ดูในคำที่สองตรงนี้ลูกคำว่า do ตรงนี้มันลงท้ายด้วย o ก็จริง แต่ว่าประธานมันคือ he ถ้าลงท้ายด้วย o คำกริยาต้องเติม e S อ่าใช้เป็น he does some exercise ก็คือเขาเนี่ยเป็นไง some exercise ออกกำลังกายนะคะ จดด้วยนะคะทุกประโยคเลย เดี๋ยวครูจะเช็คอีกทีนึงนะคะอ่าต่อไป then then แปลว่าหลังจากนั้นนะคะ then he ประธานคือ he เหมือนเดิม จุดจุด a shower a shower คืออะไร อาบน้ำนะคะ อาบน้ำอ่ะเห็นไหมอาบน้ำอ่าทีนี้อันนี้มันจะยากนิดนึงตรงที่ว่าหนูต้องรู้ว่าหลักการใช้ have กับ has มันต่างกันยังไง ข้อนี้ง่ายมากเลย ใช้ have แล้วมาเติม s ไม่มีในภาษาอังกฤษนะคะ have เฉยๆเนี่ยใช้กับประธานที่เป็น you we they ข้อนี้ตอบอะไรได้เลย ตอบ has นะคะ then he has a shower หลังจากนั้นเขาก็เป็นไง อาบน้ำนะคะ ประธานคือ he เหมือนเดิม ตรงนี้อ่าใช้คำว่าอะไร he walk ใช่ไหม walks the dog before leaving home หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็พาสุนัขเนี่ยไปเดินก่อนที่เขาจะออกจากบ้านคำว่า walk เป็นคำกริยาทั่วไปเติมอะไรได้เลย เติม s ได้เลยนะคะ โอเคอ่าต่อไปประธานคือ he เหมือนเดิมทำไมใช้ he เพราะว่าคำว่า he เป็น pronoun นะคะที่แทนด้วยอ่าแทนผู้ชายใช่ไหม he เหมือนเดิมคำว่า feed คำนี้แปลว่าให้อาหารนะคะ he feed the pigeon pigeon คำนี้แปลว่านกพิราบนะคะ เขียนลงไปด้วยคำศัพท์คำนี้ pigeon คำนี้คือนกพิราบอ่ะเป็นคำกริยาทั่วไปไม่ลงท้ายด้วย y ไม่ลงท้ายด้วย s double s h s c h x o เติม s ได้เลย โอเค ต่อไป he จุดๆๆประธานคือ he to the park park คำนี้เป็นสถานที่แปลว่าอะไรลูกสวนอะไร สวนสาธารณะอ่ะวิ่งวิ่งเฉยๆ มันลงท้ายด้วยตัว n เติมอะไรได้เลยอ่ะ เติม runs เติม s ได้เลย ใช่ไหมคะอ่าต่อไป he เหมือนเดิม back home กลับบ้านแล้วเนี่ยคราวนี้กลับบ้านแล้ว เขาปั่นจักรยาน มันลงท้ายด้วย e อยู่แล้วเนี่ยอ่ามันลงท้ายด้วย e อยู่แล้วเราเติมอะไรได้เลย ไม่เติม es นะ เพราะว่ามันมี e อยู่แล้วหนูจำอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าคำกริยาคำไหน ลงท้ายด้วย e อยู่แล้วเราสามารถเติม s ได้เลย เป็น ride rides he rides back home เขาเนี่ยปั่นจักรยานคำว่า rides คำนี้แปลว่าปั่นจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานกลับบ้านเนาะอ่าหลังจากกลับบ้านแล้วทำอะไรอีก then he his lunch อ่า lunch คืออาหารมื้อ มื้อไหน มื้อเที่ยงเอาทวน breakfast คือมื้อเช้า lunch คือมื้อเที่ยง and the last one is dinner. What does it mean of dinner? เอ่อแปลว่าอะไร dinner มื้อไหน มื้อเย็นใช่ไหมคะ แสดงว่าเขาเนี่ยต้องเตรียมอาหารเที่ยงคำหนูดูคำว่า prepare คำนี้ prepare แปลว่าเตรียม มันลงท้ายด้วย e อยู่แล้วเราเติมอะไรได้เลย เหมือนกับข้อเมื่อกี้เลยเติม s ได้เลยเป็น then he prepares his lunch หลังจากนั้นเขาก็เตรียมอาหารเที่ยง อ่า อันนี้ยากนิดนึง นี่หนูดูคำว่า always his wife ไว้คำนี้แปลว่าภรรยา เห็นไหม ประธานของประโยคคือคำว่า his wife เป็นภรรยาของเขา always เนี่ยมาแล้ว always วางไว้หลังประธานเลย แล้วก็ต่อไปจะตามด้วยคำกริยา ที วี in the morning คือคำว่า watch watch อ่าประภรรยาคนเดียว watch มาลงท้ายด้วยตัว C H แสดงว่าต้องเติม e อะไร es เป็น watches His wife always watches T V in the morning จดทุกประโยคนะคะ อ่า โอเค ภรรยาของเขาเนี่ยก็จะดูทีวีสม่ำเสมอเลยในตอนเช้า อ่า ทีนี้ after lunch หลังจากมื้อเที่ยงแล้ว she อ่า หล่อนทำอะไรเนี่ย to the town ขับรถใช่ไหม ขับรถ อ่า ขับรถคำว่า drive คำนี้มันลงท้ายด้วย e อยู่แล้ว เราเติมอะไรได้เลยลูก เติม s ได้เลย อ่า หลังจากมื้อเที่ยงเราก็ขับรถไปที่เมืองอ่ะครูขึ้นให้อีกนิดนึงคำว่า drive drive คำแรกเห็นไหมในกรอบสีเขียวที่ครูขึ้น drive คำแรกใช้กับรถยนต์ drive a car คือขับรถยนต์ แต่คำว่า ride อ่า ride a bicycle หรือว่า ride a motorcycle เป็นการขี่ การขับก็คือเป็นยังไงลูก การหมุนพวงมาลัยใช่ไหม ขับรถยนต์นะคะ ขับรถบรรทุกอะไรพวกนี้เราใช้คำว่า drive แต่ถ้า ride ใช้อ่ากรณีที่เราบิดใช่ไหมลูก อ่า คือใช้กับอ่าพาหนะที่มันมีแฮนด์มีมือจับอะลูกใช้คำว่า ride นะคะ อ่า ต่อไป Mister Black จุดๆ in the afternoon เนี่ยวาดรูปแล้วในตอนเช้าเนี่ยวาดเอ้ยในตอน afternoon คือช่วงบ่ายวาดรูปคำว่า paint เป็นคำกริยาทั่วไปเติมอะไรได้เลย เติม s Mister Black paints in the afternoon ก็คือวาดภาพในตอนบ่าย อย่าลืมเขียนประโยคนะคะ อ่า he จุดๆ to the bed at night at midnight อ่าไปไหนแล้ว bed go to bed ไปเตียงไปนอน เข้านอนแล้ว at midnight midnight คำนี้คือเที่ยงคืน เที่ยงคืนไปแล้ว อ่า มันใช้คำว่า go ลงท้ายด้วย o เติมอะไร เติม e s ใช่ไหมคะ อ่า ลองดูนะ ครูให้ดูว่า they จุดจุด to school every day กับ อ่า กับ อ่า they ตรงนี้ใช้ go ใช่ไหมเพราะเป็น I เป็น I U V they คำกริยาจึงไม่ต้องเติม s หรือว่า es มาดู he เติมอะไร ประธานคือ he เติม goes อ่า จะแตกต่างกันคือ they go to school every day กับ he goes to school every day พวก พวกอะไรลูก they พวกเขาเนี่ยไปโรงเรียนทุกวันกับ he he goes เขาเนี่ยไปโรงเรียนทุกวัน อ่า มันมีความแตกต่างกันอยู่ อ่า ครูบอกว่าคำกริยาที่ลงท้ายด้วย o เติม es หลังคำกริยา อ่ามาดู pray กับ prays อ่า สันติเป็นชื่อผู้ชายคนเดียว ฉะนั้นคำกริยาต้องเติม เติมอะไรลูก เติม s อ่า อ่า เติม s ได้เลย มันลงท้ายด้วย y นะหนูดูให้ดีนะลูกนะ มันลงท้ายด้วย y แต่หน้า y มันคือตัว a ใช่ไหม มันเป็นสระจึงเติม s ได้ทันที สันติ and ชันชัยเขานี่สองคน คนที่หนึ่งคือสันติ คนที่สองคือชันชัยสองคนคำกริยาไม่ต้องเติม s นะคะอ่าตัวหนังสือมันเลื่อนนิดนึงนะลูกนะ ที่ขีดเส้นใต้ก็ใส่คำว่า play ได้เลย watch กับ watches อ่า she ใช้คำว่าอะไรคำกริยาต้องเติม s หรือว่า es ใช้คำว่า washes อ่าครูบอกว่าถ้าลงท้ายด้วย ch เติม es อ่าสันเอ่อซิรินทิพย์ and her family ซิรินทิพย์ก็คือผู้หญิงชื่อซิรินซิรินทิพย์คนหนึ่ง her family คือครอบครัวมีหลายคน แสดงว่าคำกริยาต้องไม่เติม s หรือว่า es อ่า อันนี้เดี๋ยวครูให้ฟังนิดหนึ่งนะคะ เราดูซิไหนครูเปิดเสียงดูซิ
He wakes up very early.
อ่า เราเรียงประธานก่อนจากรูปเนี่ยเป็นรูป ตื่นนอน
He wakes up very early.
เราเอา ประธานมาก่อนคือ he ใช่ไหม he มาก่อนแล้วตามด้วยคำอะไรลูกคำกริยา มันมีอยู่สองคำเนี่ยคำกริยาคือคำว่า wake up กับคำว่า wakes up เราเติมอะไร wake up เลยใช่ไหมอ่า he wake up early in the morning ใช่ไหมเรามาดูสิถูกไม่ถูกอ่า he wake up early very early ใช่ไหมลูกเอาอีกข้อหนึ่งเนี่ยล้างหน้าเอาฟังก่อนว่าเขาพูดว่าอะไร
She washes her face.
ประธานคือผู้หญิงใช้อะไรลูกใช้ she she อ่าคำกริยาใช้ she เอ่อประธานใช้ she คำกริยาต้องเติม s หรือ es ใช้คำว่า wash เป็นของหล่อนใช้คำว่าอะไรลูก his หรือ her ใช้ her her อะไร her face คือหน้า โอเค มาตรวจซิอ่าโอเค เดี๋ยวทีนี้ครูจะให้หนูลองทำแบบฝึกหัดนะคะอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดกันอ๋อเดี๋ยวมีอีกนิดหนึ่งนะคะอ่าเดี๋ยวครู he always จุดจุดเทนนิสทำอะไรเทนนิสอ่ะลูก เล่นใช่ไหมคะ เล่นเติมคำว่า plays ใช่ไหมอ่า ประธานคือ he เติม plays เติม s Julie จุดจุด a song ทำอะไร a song มันเป็นสำนวนคือคำว่า sing a song sing a song เติม s ได้เลย Ron and Stephen สองคนอ่า milk milk คือใช้คำว่า drink หรือ eat drink สองคนคำกริยาไม่ต้องเติม s James James หนูดูนะคำว่าเจมตรงนี้ที่ครูเอามาหนูอาจจะสับสนนิดนึง เจมคนนี้เป็นชื่อคนคนเดียว แต่ว่าเวลาเขียนทับศัพท์มาเป็นภาษาไทยเขาจะเขียนว่าจอเอมอเจมแล้วสอเสือการัน แสดงว่าเจมส์คำนี้มีแค่คนเดียว ชื่อเจมแค่คนเดียว ฉะนั้นคำกริยาต้องเติม s หรือว่า es newspaper คำนี้คือหนังสือพิมพ์เขาทำอะไรหนังสือพิมพ์อ่านหนังสือพิมพ์ใช้คำว่า Read เติม s อ่า ทีนี้เป็นแบบฝึกหัดแล้วนะ เดี๋ยวครูให้หนูทำแบบฝึกหัดมามี ยี่สิบ ข้อให้ทำแบบฝึกหัดลงในสมุด โดยนำคำกริยาในวงเล็บที่ครูให้เนี่ยมาเติมให้สอดคล้องกับประธานนะคะอ่าหนูดูนิดนึง ฟังครูอธิบายนิดนึงลูก เช่นครูยกตัวอย่างก่อนข้อหนึ่งประธานคือ Sarah Sarah คือคนเดียว แสดงว่าคำในวงเล็บคือ go ยกคำว่า go มาเติมด้วยการเติม e s เอาไปดูทำหมดเลยทั้ง ยี่สิบ ข้ออ่ะครูอธิบายก่อนไปดูข้อที่ สาม ทีนี้ข้อที่ สาม the students เห็นไหมว่า student มันลงท้ายด้วย s แสดงว่ามันมีหลายคนคำกริยาต้องเติมหรือว่าไม่เติมดูดีๆ ข้อที่ ห้า ประธาน สองคนคือ Carlos and I คำกริยาต้องเติม s หรือว่า es หรือไม่ ข้อที่ เจ็ด the baby the baby คนเดียวคำกริยาต้องทำยังไงนะคะอ่าทีนี้อ่ามาดูนะคะอ่าโอเค เดี๋ยวครูปิดอันนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะครูปิดไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งใบงานเนี่ยไปให้นะคะ ไปให้ให้หนูดูคลิปวิดีโอให้จบแล้วก็เขียนสรุปวันนี้มีการบ้านนะคะ ครูก็จะเช็คเหมือนเดิมว่าใครที่เข้าเรียนหรือว่าไม่เข้าเรียนนะคะ จดให้เสร็จในสมุดก่อนตรงไหนที่ครูขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดง หรือว่าครูเขียนด้วยตัวสีแดง หนูก็เขียนด้วยตัวสีแดงด้วยนะคะ เพราะว่าครูย้ำนะลูกนะ ถือว่าครูย้ำเป็นจุดสำคัญ ที่ว่าจะให้หนูเนี่ยได้เห็นได้ชัดเจนอ่ะจดลงในสมุดก่อนนะคะจดลงในสมุดแล้ว จากนั้นไปทำแบบฝึกหัด ยี่สิบ ข้อก็ทำลงในสมุดนะคะ โอเค โอเค is enough for today. Goodbye. See you next week. เดี๋ยวเจอกันสำหรับคลาสภาษาอังกฤษในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ในวันวันไหนลูก วันอังคารกับวันพุธนะคะ โอเค goodbye.